เดี๋ยวนะ
ครับ
ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อย
ดูดู โอ้โห
ติดใจสาวเสื้อขาว
มีเกียร์ถอยด้วยนะ
สาวเสื้อขาวหันมาคุยกับหนุ่มหน่อย
นี่
โอ้โหดูตูดดิดูตูดดิ
หันตูดให้เลยนะครับ
ตูดพิงเราด้วย
ผมถูกใจคุณพี่นี้ยิ่งนัก อยากรู้จักอยากผูกมิตรอยากชิดใกล้ ผมเคารพคุณพี่ด้วยหัวใจ อยากไปนอนเกาไข่ทั้งคืน
เขาผ่าแล้วไอ้บ้า
ว่า เดี๋ยวมึงโดนตบ
เขาตัดแล้ว เขาตัดไข่ออกแล้วเหลือแต่ไอ้นั่น
เดี๋ยวตอนที่
ฟังเจ๊ฟังเจ๊ก่อน
อะไรนะคะ
เอาไม่ใหญ่แต่ใครน่ารักมึงสู้เขาได้ไหม
เดี๋ยว ตอนก่อนที่ผมจะขึ้นมาร้อง
ครับ
ผมได้ยินใครคนใดคนหนึ่งบนเวทีนี้
ว่า
ว่า
เรียกสุภาพสตรีท่านนี้ว่ากระเทยใครครับยกมือ
ใครเรียกไม่มี
ผมครับ ผมเรียกทำไมอ่ะ
มันเรียกมันอยู่ข้างล่าง
มึงหยาบคายมากเลยนะ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้เขาห้ามเรียกว่ากระเทย
แล้วเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
เขาต้องเรียกว่าสุภาพบุรุษผู้ไม่บริสุทธิ์ทางทวาร
อ๋อ ฟังแล้วดูดีฟังแล้วดูดี
ยาวไปไหม
ฮะ
ยาวไปไหม
อะไรยาว
ไข่
อ่ะขอบคุณมากมายแล้วกันนะครับผมในค่ำคืนนี้ก็เล็กๆน้อยๆกับพวกเราวงตะวันแบนด์นะครับผมก็สำหรับลูกค้าที่มาทุกวันทุกวันก็
ครับ ครับ
ดีแล้วนะครับ
เอาก็ดีสิ
ก็ดีแล้วไงอ่ะเอาขอได้ขอบคุณมากมายนะครับ
เดี๋ยวครับเมื่อกี้มีรถชนใครครับผมชนใครครับรถเฉียวใครครับ
จะกลับแล้วเหรอ
ฮะ มีเหรอไม่มีหรอก
ไม่ยังสู
เอาเฮ้ย มึงอะไรเนี่ย ฮะ ให้มึงมากราบรถกูเลย มึงมากราบรถกูเลย
ไป
จับมือนิดนึงโอ้กูได้เดี๋ยวก่อนแล้วเว้ยกูจะไปยังไงวะกูมายังไงเอากูกลับด้วย โอ้โทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษเดี๋ยวอะไรนะสุภาพสตรีขาว่าไงคะ อะไรนะครับเมื่อกี้ มึงกราบรถกูมึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่ มึงอะไรของมึงเหรอ ฮะมึงอะไร มึงกลับรถกู
เฮ้ยพี่
กลับ
แจ้งความสิอย่าไปทำร้ายร่างกายเขาสิ
เฮ้ยไม่รู้เฮ้ยไม่รู้อย่าพูดเฮ้ยไม่รู้อย่าพูดเฮ้ยไม่รู้
โอ้โห
ไปแจ้งตำรวจสิไปทำร้ายเขาทำไม
อย่าพูด มึงไม่รู้อย่าพูดครับไม่รู้อย่าพูดครับไม่รู้อย่าพูดครับ
โอ้
ถ่ายคลิปเหรอ
รถเฉี่ยวแจ้งความสิอย่าไปทำร้ายร่างกายเขาสิโอ้โหอะไรวะ
อย่านะมึงทำนะหน้าเหรอมึงทำท่าเหรอ มึงทำหน้าเหรอ
ถ่ายคลิปลงโซเชียลแม่งเลยแบบ
แม่งเอ้ย โคตรเสียอารมณ์เลยว่ะมึงอย่านะมึง แม่งหมดอารมณ์ชิบหายเลย
โอ้อารมณ์แรงที่หาย
ถอยนะ
กราบยัง มึงกราบยัง
กลับแล้ว
กราบแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้าผมมาช่วย